十号去韩国，
回去哦哦
去韩国，去韩国，
哦
哦，打飞机，打飞机。
嗯，哎，
มาพี่พี่หกคนหน่อยค่ะหกคนหกคน
刚才我又忘了叫什么อาคาราเด
อัครเดช
ใช่
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างอัครเดชคริสติน่าเรียก
ค่ะ
ขออีกสามคนนะพี่สามคนสามคน
ฮะ อะไรนะ
จริงๆอะไรนะ
ต้องก็ต้องต้อง
อาคาราเดเทยัง
อ่ะอัครเดชเท่ยัง
เทยัง
ไม่เท่อัครเดชไม่เท่
เทยังเทยัง
뭐 밥 먹었냐 물어봐.
还是今年
น่า
คริสติน่ากินข้าวยัง
ค่ะ กิ่งแล้วยัง
อะ
กิ่งยัง
กินแล้ว
อ่าเฮ็ดหยังอ่ะอัครเดช
อ๋อกิ่งแล้วกิ่งแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
กิ่งแล้ว
อ่า
อัครเดชเฮ็ดหยังอ่ะเฮ็ดหยัง뭐
กิ่งแล้ว
하냐고เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังอ่า
คริสติน่าเฮ็ดหยัง
ยัง
เฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดอะไรเฮ็ดโอ้โหคูณสามก่อนค่ะพี่พี่
อ๋อ 黑羊是做什么是吗？是哪里的方言？
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังผู้อ่ะ
哦，黑羊，
เฮ็ดหยัง뭐 하냐고อีสานอีสาน
อ่าอีสาน
那地地方
อีสาน 사투리
อ่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
黑羊
ว้าเก่งจริง ๆ ตอนนี้อีสานนะภาษาอีสาน ว้าว คูณสามห้าวิสุดท้ายค่ะพี่พี่คูณสามห้าวิสุดท้าย คุณหนิงขอบคุณค่ะ
คุณ สามคุณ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 สามคริสติน่า
Let's go.
วันนี้ทำอะไรคริสติน่า今天做什么
อ๋อ today ไม่ทานอะไร
ไม่ทำอะไร因为今天是泰国的 holiday
อ๋อ holiday ใช่
我们也是我们也是วันนี้เราก็ไม่ทำอะไรเหมือนกัน yes ออกจากบ้านทุกวันเลยนะคะวันนี้ก็เลยพักผ่อนอยู่บ้าน
อ๋อ
วันนี้พักผ่อนอยู่บ้าน วันนี้ยังไม่อาบน้ำ
อ๋อใช่
Yes พักผ่อนพักผ่อนอยู่บ้าน
แซวอ่ะ คุณเอ็นเซล
เพรอาคาราเท
yeah
คุณอาบน้ำไหม
คุณอาบน้ำ
อาบน้ำไหม
คริสติน่ายังไม่อาบน้ำใช่ไหม
<laughs> คุณดาว
ถูกต้องด้วยถูกต้อง
ไม่อาบน้ำ
คุณอาบน้ำยัง
คุณดาว
อาบน้ำ
เร็ว
อาบน้ำแล้ว
เร็วอาบน้ำเร็วเออ
อาบน้ำแล้ว
เออเกยเอ้ยเกยออกกำลังกายออกกำลัง
ออกกำลังกาย
กาย
ออกกำลังกายและอาบ
ไอ
อ๋
น้ำ
เร็วอาบน้ำ
อ
อ๋อออกกำลัง
เออ
อ๋อ
กายชื่อ身体อะอะไรนะ
อ๋อ运动运动
运动运动
运动
运动 和
Wait wait wait
อาบน้ำ yes
อ๋อ
ออกกำลังกายแล้วอาบน้ำอาบน้ำ 뭐지
yes คุณส้มเช้งขำฮะอาบน้ำ
맞 아
shower yes yes
그치 지 그지
yes
อ๋อเหนื่อยไหมอาคาราเดะเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
음 능하이 마이 능하이
<laughs>
สนุกไหม
사농망 마 very strong.
สนุกไหม อ๋อ อเก่ง
ใช่ไหม
มาก
ตอนนี้ทุกคนกำลังดูคนจีนกับคนเกาหลีคุยภาษาไทยกันนะคะ ตอนนี้就是呃韩国人还有韩国人一起说泰语อ่า
คริสติน่า
เก่งมาก
อ๋อ yeah ใช่ค่ะเอ้ยอัครเดช
อ๋อ อ๋อ อ๋อวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ๆรู้เรื่องไหมเนี่ย
วันนี้
Yes.
สนุกมากๆ
ฟังออกด้วยเหรอ ฟังออกด้วยเหรอโอ้
<laughs> วันนี้ in hotel สนุกมากๆ
โอ้ดี你听懂吗วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง听懂吗你听懂
听懂了เข้าใจแล้ว
听懂了อ่าฟังเข้าใจด้วย
เข้าใจแล้ว
ฟังเข้าใจด้วย
อ่าคริสติน่า
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ไหนครับ
เอ่อ Bangkok Bangkok
Bangkok โอ้
โอ้
这也
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เอ่ออยู่อยู่แบงคอกอ๋อ
听懂ตอนนี้อยู่ Bangkok อ๋อ
Bangkok Bangkok ตอนนี้ in Bangkok ตอนนี้ in Bangkok
เฮ้ยอันนี้ฟังออกด้วยฟังออกด้วย โอ
อ๋อคริสติ้ น่าอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
อ๋ออายุยี่สิบสามค่ะ
โอ้
อ๋ออายุยี่สิบสองค่ะ
โอ
โอ้
้
อันนี้ก็ฟังออกด้วยโอ้一个也知道โอ้
<laughs>
โอ
听懂
้
都听懂了ฟังออกหมดเลยนะเนี่ย
อ๋อ คริสติน่าวันเกิดเอ่อวันที่เท่าไหร่
อ่าสองหก
สองหก
สอง
สอง
สองหกสองใบหวย ฮะ
สองหก
สองหกสองอะไรนะ
อะไรนะไม่เข้าใจ
生生日什什么时候生日？
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
สองแม่
ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบหก
แม่ 二月六二月六สอง
啊，二月六号是吗？
หก อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อหกกุมภาพันธ์หกกุมภาพันธ์หกเดือนสองอ่าหกเดือนสองโอเคโอเค知道了知道了อืมไม่ได้ใบหวยไม่ได้ใบหวยหกกุมภาพันธ์หกกุมภาพันธ์ <laughs> เออนึกว่าใบหวยอืม
อ๋ออ๋อคริสติน่า
ค่ะ
อ่าจะไปจีนประเทศจีนอ่าจะไปประเทศจีนเมื่อไหร่ครับ
อืม
อ่า
ฟังออกด้วยเหรอ